Let's just go see what they got. Maybe we'll think of something.
อ่าสวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ SuckerGamer Review นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม เอส ซี พี ศูนย์ แปด เจ็ด นะฮะ วันนี้ก็อยู่ในที่ไหนไม่รู้นะครับ หลอนมากเลยนะครับเกมนี้ แค่แค่ยังไม่ เออยังหันหัวไม่ขึ้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวก็เดินไปเลยว่ะ อืม เมาส์ล็อกครับ เมาส์ล็อกครับ ต้องทำใจครับ เฮ้ย เสียวนะเนี่ย เดินมาชั้นเดียวผมก็เสียวแล้วเนี่ย เฮ้ย กลัวจริงๆอ่ะ แต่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  ที่เราเปิดเพลงนี้ก็เพื่อไม่ให้กลัวนะครับ อืม ก็น่ากลัวเนาะ เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย ยังไม่กี่ชั้นผมก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็จะทำการเลิกคลิปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆอะครับ มันแบบ น่ากลัว เออครับ ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ น่ากลัวจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อเกมทำให้คนเลิกเกมได้ครับ หมายถึงเฉพาะเกมนั้นนะ โอ้โห น่ากลัวสุดๆ ตอนนี้ เราได้อยู่ชั้นอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ เอ้ย เอ้ย กลัวจริงๆนะเนี่ย เอ้ย ไม่ไหวแล้ว อ่ะ กลัว <laughs> กลัวผีจริงๆครับ เราไม่อยากมองครับ มันจะทดสอบความกล้าของเราครับว่าเราไปถึงขนาดไหนครับ อ่า อืม เราก็มาดูว่าผีมีจริงหรือเปล่าครับ เฮ้ย น่ากลัวเฮ้ย เรามาทดสอบความกล้ากันเลย ไม่รู้นะว่าจะเยอะเท่า Lawbreakers ได้ป่ะครับ ว่าเพิ่งเล่นไม่รู้ความกล้าผมจะขนาดไหนครับ ก็ลองเล่นดูครับ ภาพก็สวยนะครับ เหมือนจริงครับ และเป็นเกมจำลองด้วยนะครับ จำลองแบบการลงบันไดแบบหลอนๆเลยนะ โอ้โห ยังน่ากลัวเลยแค่นี้ หนูว่ามันให้ลง แปดสิบเจ็ด ชั้นนะเนี่ย ไม่ไหวเนี่ย แปดสิบเจ็ด ชั้นอ่ะ โอ้ แค่นี้ก็น่ากลัว โอ้ย ไม่ไหวจริงๆครับ ขอเลิกเลยดีกว่า